สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่ โห บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ซับซ้อนที่สุดของชีวิตคู่เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่เรื่องว่าเย็นนี้จะกินอะไรนะครับ แต่เป็นเรื่องเงินครับ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับคณิตศาสตร์น้อยกว่าที่คิด แต่กลับไปเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ความไว้ใจ แล้วก็การสื่อสารมากกว่าเยอะเลยล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆเลยนะครับ เราขอยกเรื่องราวจริง ๆ ขึ้นมาเลย เป็นเรื่องราวจากใจของคุณแม่มือใหม่ท่านหนึ่งใน Reddit ที่เขาโพสต์ว่า ฉันรู้สึกว่าการแบ่งงานและการเงินของเรามันไม่ยุติธรรม โอ้โห แค่ประโยคเดียวก็สัมผัสได้ถึงความอึดอัดใจแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คู่อาจจะกำลังเจออยู่เหมือนกัน เอาละครับ แล้ววันนี้เราจะมาคลี่คลายปัญหานี้กันอย่างไรบ้าง เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจตัวปัญหา ไปจนถึงแนวทางแก้ไขที่มันเป็นรูปธรรมจริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อเท็จจริงทางกฎหมาย ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรรู้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ประเด็นแรกกันเลย ในส่วนนี้เราจะใช้โพสต์จาก Reddit ที่เราเพิ่งพูดถึงไปนี่แหละครับ มาเป็นกรณีศึกษา เพื่อสำรวจความขัดแย้งเรื่องเงินในความสัมพันธ์ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคู่จริง ๆ ครับ สถานการณ์ของเขามันเป็นอย่างนี้ครับ คือฝ่ายหญิงเนี่ยมีสินทรัพย์เยอะกว่า แต่สามีมีรายได้ต่อเดือนสูงกว่ามาก ตอนแรกทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าหารค่าใช้จ่ายทุกอย่างคนละครึ่ง 50 50 แต่พอมีลูกปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ การแบ่งงาน การแบ่งเวลามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไอ้ระบบ 50 50 ที่เคยคิดว่าแฟร์ๆเนี่ย อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์ไปซะงั้น แถมยังมีปมในใจจากเรื่องราวในอดีตของครอบครัวฝ่ายหญิงอีก ที่ทำให้เขามีปัญหาเรื่องความไว้ใจทางการเงินกับคู่ชีวิตเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย เอาละครับ พอเห็นปัญหาที่มันดูจะยุ่งเหยิงแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามันมีแนวทางไหนบ้าง ที่เป็นระบบแล้วก็เป็นโมเดลที่หลาย ๆ คู่นำไปปรับใช้กัน มาดูกันทีละวิธีเลยนะครับ แบบแรกเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหารตามสัดส่วนรายได้ครับ ง่ายๆ คือ ใครหาเงินได้ 70%ของรายได้รวม ก็จ่าย 70%ของค่าใช้จ่ายรวม แบบที่ 2 คือตั้งกองกลางขึ้นมา ทั้งสองคนโอนเงินเข้าบัญชีนี้เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายร่วมกัน แต่ก็ยังเก็บเงินในบัญชีส่วนตัวของตัวเองไว้ใช้จ่ายส่วนตัวได้ และแบบสุดท้ายครับ คือคนที่มีรายได้สูงกว่าเนี่ยเป็นคนจ่ายหลัก ในขณะที่อีกฝ่ายก็เข้ามามีส่วนร่วมในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงินแทน ซึ่งจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือการคำนวณเลยนะครับ แต่มันคือปรัชญาการเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่แตกต่างกันไปนั่นเอง ใช่เลยครับ และนี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย การที่เราจะเลือกระบบการเงินแบบไหน มันสะท้อนค่านิยมที่อยู่ลึกลงไปกว่านั้นเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไว้ใจ ความเป็นอิสระ หรือแม้กระทั่งความหมายที่แท้จริงของการแต่งงานสำหรับแต่ละคู่ ในสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ว่ามันมีการปะทะกันของสองแนวคิดใหญ่ ๆ เลย ฝั่งทีมเดียวกันเนี่ยเขาจะมองว่าเงินทั้งหมดคือเงินของเรา มันคือสัญลักษณ์ของความไว้วางใจสูงสุด ในขณะที่อีกฝั่งก็จะเชื่อในแนวทางแบบผสมผสาน คือมีส่วนกลางนะ แต่ก็ยังให้ความสำคัญกับอิสรภาพทางการเงินส่วนบุคคลอยู่ ซึ่งมันก็ช่วยลดความขัดแย้ง แล้วก็เหมือนเป็นการป้องกันความเสี่ยงให้ตัวเองไปในตัวด้วย นี่แหละครับ เสียงจากฝั่งทีมเดียวกัน ฟังแล้วรู้สึกทรงพลังมากเลยนะครับ มันแสดงถึงความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย แล้วก็ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอย่างแท้จริงเลย เมื่อเงินทั้งหมดถูกมองว่าเป็นของครอบครัว ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไป แล้วเรามาฟังอีกมุมหนึ่งที่บอกเลยว่าหนักแน่นไม่แพ้กันเลยครับ นี่คือเสียงสะท้อนของคนที่ให้คุณค่ากับความเป็นอิสระทางการเงินมากๆ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับความภาคภูมิใจ และความมั่นคงในชีวิต โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่อาจจะเคยเห็นบทเรียนราคาแพงจากคนรอบข้างมาก่อน เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะพักเรื่องปรัชญาส่วนตัวหรือความรู้สึกกันไว้ก่อน แล้วมาดูกันว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย กฎหมายเขากำหนดกรอบเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง นี่คือส่วนที่สำคัญมากๆ ที่คู่รักที่จดทะเบียนสมรสทุกคู่เลยนะครับ ต้องรู้ คำแรกเลยนะครับ สินส่วนตัว เอาง่ายๆเลยมันก็คือทรัพย์สินอะไรก็ตามที่เป็นของเรามาก่อนที่เราจะแต่งงาน หรือเป็นของที่เราได้รับมาเป็นการส่วนตัวระหว่างที่แต่งงานกันแล้ว เช่น มรดกหรือของขวัญ สิ่งเหล่านี้ยังไงก็ยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของเราคนเดียวครับ ต่อมาคือคำว่า สินสมรสครับ อันนี้คือทรัพย์สินทั้งหมดที่เราหามาได้ร่วมกัน หลังจากจดทะเบียนสมรสไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน โบนัส หรือกำไรจากการทำธุรกิจ และมีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆเลยก็คือ แม้แต่ดอกผลหรือกำไรที่มันงอกเงยมาจากสินส่วนตัวของเราเนี่ย ก็ถือเป็นสินสมรสด้วยเหมือนกันนะครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยครับ สินส่วนตัวเนี่ยเจ้าของมีสิทธิ์จัดการได้เต็มที่เลย แต่พอเป็นสินสมรสปุ๊บ มันจะกลายเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันทันที ซึ่งหมายความว่าการตัดสินใจทำอะไรกับทรัพย์สินส่วนนี้ ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองฝ่ายครับ นี่คือกฎพื้นฐานที่กฎหมายกำหนดไว้เลย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาทั้งหมด มันชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยครับว่า เป้าหมายที่แท้จริง มันไม่ใช่การหาสูตรคำนวณที่เป๊ะที่สุดหรอกครับ แต่คือการสร้างระบบที่มันเกิดจากการพูดคุยกันอย่างเปิดอกต่างหาก นี่คือประเด็นสำคัญสำคัญที่อยากจะย้ำให้ทุกคนได้เอาไปคิดต่อนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับ ระบบที่ดีที่สุดก็คือระบบที่ทั้งสองฝ่ายแฮปปี้ด้วยกัน และพอชีวิตมันเปลี่ยนไป แผนการเงินมันก็ต้องปรับเปลี่ยนได้ ที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือรากฐานที่มันแข็งแรงกว่าตัวเลขในบัญชีเยอะเลย และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่ชวนให้คิดตามเอาไว้สักหน่อยนะครับว่า ในความสัมพันธ์ของเราเนี่ย เงินคือเครื่องมือในการสร้างอนาคตร่วมกัน หรือว่าเป็นเครื่องมือในการวัดคุณค่าของกันและกันคำถามนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็ได้นะครับ ที่จะทำให้เราได้คุยกับคนรักในเรื่องนี้ อย่างมีความหมายมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ